สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asla Tarot นะคะ วันนี้มาดูไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณกันค่ะ ใบแรก I left you before you could leave me. ฉันจากเธอไปก่อนที่เธอจะไปจากฉัน I want to be more than friend. ฉันอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน You speak to me through music. คุณพูดกับฉันผ่านบทเพลง สื่อสารกับฉันผ่านบทเพลง ข้อที่ ห้า I love you unconditionally. ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไข ใบสุดท้ายค่ะ I wish I had I wish I had treated you better. ฉันหวังว่าที่ผ่านมาฉันจะได้ดูแลเธอดีกว่าที่มันเคยเป็น